ไอยรา มอเตอร์ Channel สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอมมี่และน้องทีมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ HINO VICTOR นะคะ 500 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 380 แรงม้านะคะ จดทะเบียนปี 2559 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 1,980,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนต่องวดนะคะอยู่ที่ 46,785 บาทนะคะ งบจบนะคะ 120,000 150,000นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ ออกรถที่ไอยรานะคะ เรามีรับประกันให้ 1 เดือนนะคะ ในการใช้งานมารีวิวด้านหน้าก่อนเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมานะคะ
ตัวนี้นะคะหน้ากระจังนะคะจะเป็นโฉมนีโอนะคะ มาพร้อมโลโก้ฮีโน่ขนาดใหญ่นะคะ จะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ห้องเครื่องนะคะ จะอยู่ตรงนี้มีบันไดและมือจับนะคะ ขึ้นไปทำความสะอาดนะคะ ที่ปัดน้ำฝน2ด้านครบนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่แก้มด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟตัดค่ะฮีโน่คันนี้นะคะ
หมอกนะคะ
มาพร้อมยาง 10 เส้นนะคะ ยางจะด้านหน้านะคะ จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ขอบนะคะ ขอบยาง 22.5 นะคะ 285 80R นะคะ ส่วนยางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อดันลอปนะคะ 8 ข้างนะคะ สภาพยางโดยรวมนะคะ 70% นะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบคันนะคะ คันนี้นะคะ เก็บงานเก็บสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สายไฟเก็บเรียบร้อยนะคะ คัสซีก็สวยนะคะ ท่อเดิมนะคะไม่ได้แต่งมานะคะ ค่ะส่วนด้านหลังนะคะ ไฟสองข้างนะคะ ครบนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกนะคะ ด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นเพลานะคะ ตัวนี้2เพลานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คช่วงล่างกันนะคะ ช่วงล่างนะคะก็มีเพลา2คู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีแหนบนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ส่วนคัสซีนะคะ คัสซีก็เป็นตามออกแบบมาโดยช่างวิศวะนะคะ ก็คือออกแบบให้มามีรูนะคะ รองรับการยืดหยุ่นนะคะ สมมติว่าถ้าเราตกหลุมนะคะ มันก็ทำให้คัสซีไม่แตกอันนี้เราเก็บงานเสร็จแล้วนะคะ
ร้าวนะคะ
เราก็จะมีโลโก้นะคะ แผ่นยางด้านหลังนะคะ เป็นโลโก้ของเต็นท์เรานะคะไอยรามอเตอร์กรุ๊ปดอททักจำกัดนะคะ พร้อมเบอร์โทรนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คือโทรเข้ามาสำหรับตรงนี้นะคะ
ค่ะได้เลยนะคะ
จะเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่นะคะ สามารถจุน้ำมันนะคะได้ 400 ลิตรนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ และตัวนี้นะคะจะเป็นเพลาปั่นน้ำมันนะคะ เอาไว้ต่อกับลูกค้าต้องการไปวิ่งน้ำมันนะคะ หรือว่าอยากจะไปลากจูงพวก ที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ค่ะก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะคะ 2 ก้อนนะคะ ทางเต็นท์แถมให้ลูกค้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ ส่วนบันไดนะคะ ตัววิกเตอร์นะคะ จะมีบันได 3 ขั้นนะคะ ลูกค้าให้เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวดูสภาพรอบคันข้างในนะคะ สวยเหมือนข้างนอกเลยนะคะ เก็บงานเรียบร้อยแล้ว พื้นเป็นหนังนะคะ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะลมนะคะ ฝั่งคนขับ ค่ะเดี๋ยวจะพาชม ห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับนะคะ บันไดทางขึ้นก็มี 3 ขั้นเหมือนกันนะคะ เบาะจะเป็นเบาะลมนะคะ ปรับน้ำหนักตามตัวเรานะคะ ตัวนี้นะคะเกียร์ไมล์นะคะอยู่ที่ 460,000 โลนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวด้านในนะคะกันนะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย ที่เบามากนะคะ ผู้หญิงสามารถขับได้สบายๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ เก็บเอกสารนะคะ กว้างมากนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วนะคะ ส่วนไฟนะคะติดทุกดวงนะคะ เปิดปิดตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Hino Connect นะคะ แล้วก็เกียร์ของเรานะ Hino ตัวนี้นะคะ จะเป็นเกียร์7เกียร์นะคะ แล้วก็วิธีการดูนะคะว่ารถคันนี้นะคะที่ลูกค้านั่งนะคะ ผลิตในปีไหนนะคะ บางลูกค้าบางคนก็จะซีเรียสเรื่องปีผลิตนะคะ เรามาดูปีที่ผลิตกันนะคะ ตัวนี้นะคะปีที่ผลิตนะคะ จะอยู่ตรงข้างๆสาย belt นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพแบบ 360 องศากันนะคะ สภาพโดยรอบคันนะคะ คันนี้เก็บสีเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยเหมือนใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสมรรถนะการขับเคลื่อนกันนะคะ เครื่องเกียร์ดีคัสซีสวยหัวเดิมนะคะ มาออกรถที่ไอยรามอเตอร์นะคะ 380 คันนี้นะคะเหมาะสำหรับ เอาไปบรรทุกน้ำมันนะคะ หรือว่าเดินทาง ขึ้นเขานะคะ ลาดชันนะคะ เครื่องยนต์ทำงานดีมากค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องไอยรา Channel Motor ของเราด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อนะคะ ก็คือทักไปที่แฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
นะคะชื่อ
ที่อยากจะเข้ามาชมรถจริง หรือว่ามาลองขับนะคะ สามารถมาหาเราได้เลยนะคะ เต็นท์รถไอยราของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนสาขาที่เรายืนอยู่นี้นะคะ คือสาขาศรีราชานะคะ เดินทางมาไม่ยากนะคะ แอมกับน้องทีมจะอยู่ที่ศรีราชานะคะ จะอยู่ติดถนนเส้นบายพาสนะคะ 331 นะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดเขาตะแบกนะคะ ก็ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย